ครับ ครับวัดเชียงมันขอกราบขอบพระคุณไวยสา ท่านพระครูวิสุทธิปัญญาภรณ์เจ้าอาวาส ตลอดจนถึงภิกษุสามเณร ที่เพิ่นให้การสนับสนุนอนุรักษ์รักษาของเก่า ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเล็บนี่จะเป็นของล้านนา ศิลปวัฒนธรรมล้านนาชาวเหนือ เวลามีงานบุญงานตานงานฉลองงานต้อนรับแขกผู้ใหญ่แขกบ้านแขกเมืองเพิ่นก็จะได้มีการฟ้อนต้อนรับ นะครับซึ่งอนุรักษ์รักษาไว้บ่ให้มันสูญหายนะครับก็ขอขอบพระคุณที่เขาบ่ลืมของเก่าบ่เบาของใหม่ นะอย่างกับเปิ่นได้อู้ได้จาได้กล่าวไว้นะครับสมควรที่จะได้อนุรักษ์รักษา วัฒนธรรมแปลว่านะครับวัฒนธรรมคือการ สิ่งที่ทำให้เจริญงอกงามสิ่งที่ทำให้นะครับ แก่หมู่คณะและวิถีชีวิตของหมู่คณะ ประเพณีอย่างครับผมเป็นพี่น้องมากราบมาไหว้พระเจ้าตนหลวงก็ดีไปหลายวัดหลายวาไปหลายพื้นที่ประเพณีคือจารีตประเพณีที่เปิดวางเป็นระเบียบแบบแผนไว้ ขนบธรรมเนียมแปลว่า ขนบธรรมเนียมคือวางเป็นระเบียบระเบียบนะครับที่นิยมสืบทอดกันมา ครับอันนี้คุณแม่ ในนามของอำเภอภูกำยาวก็จะมีแหม แหมชุดหนึ่งนะครับอันนี้ ชุดรายการแรก ครับสำหรับรายการที่สอง ของ คณะศรัทธาพี่น้อง ที่มาในนามของ อำเภอภูกำยาวขอให้ท่านได้เตรียมความพร้อม หลังจากที่ได้ทำการฟ้อนถวาย สักการะบูชาแด่องค์พระเจ้าตนหลวงณเบื้องหน้าพระวิหารแล้ว และถวายเทวดาทั้งแปดทิศแล้ว นะครับทุกอย่างทุกขั้นตอนทุกรายการที่หน้าพระวิหารสำเร็จ เรียบร้อย เขาก็จะได้กราบนิมนต์พระเถรานุเถระ บางรูปก็ท่านไปนั่งรออยู่ในมณฑลพิธีแล้วถ้าหากว่าท่านพร้อมทุกท่านทั้งสองฝ่าย ก็จะได้เริ่มดำเนินการขั้นตอนพิธี นะครับขอนำเรียนเธอได้แจ้งครับทราบเพื่อเขาจะได้เตรียมความพร้อมทุกนาทีมีค่ามหาศาลเวลาผ่านล่วงลับไม่กลับหลังเวลาถอนกล่อนชีวิตอนิจจัง อย่านอนนั่งนิ่งเฉยเลยผ่านไป ควรคำนึงถึงเวลาค่าชีวิตอย่าหลงผิดปล่อยเวลาพาถลายค่าแห่งคนรุ่นน้อยถอยตามวัยมีสิ่งใดเป็นประโยชน์โปรดรีบทำนะครับเตรียมความพร้อมไปรอท่าเลยนะครับ ลีลาท่าฟ้อนอ่อนช้อยนัก มองดูพระเปล่งปลั่งงามหนักหนา เหมือนเทพไทยสวงสวรรค์ สร้างสรรค์มา ชื่นอุราเมื่อมาได้พบประสบเธอ ดูช่างฟ้อนวัดเชียงมั่นในนามอำเภอภูกำยาว ดูช่างฟ้อน น่า รักเป็นหนักหนา ดูแล้วเพลิดเพลินสมอุราเมื่อได้มาร่วมงานบุญแปดเป็งพระเจ้าตนหลวง กับ ทั้งนี้และทั้งนั้นขอขอบคุณหมู่โมก้องหมูกล่องตอยเนอร์ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ <laughs> ส่วนมากนี่ก็จะว่าโมที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จก็คือหมู่ก้องหมู่กล่องพ่อน้อยพ่อหนานยังอนุรักษ์รักษาของเก่า ครับวัดเชียงมั่นกับบ้านกวานนี่นะพี่น้องเนอในนามของภูคำยาว บ้านมีคนมีเกณฑ์บ้านห้องปอบ้านกินและจุ่มคอบ้านสันประกอบบ้านที่งามตลอด บ้านสันประซักบ้านที่มีคนนักกับบ้านกวาน กวานเหนือบ้านกวานใต้บ้านที่เปิดจังไว้บ้านดอกบัว บ้านที่อยู่แม่หัวบ้านหนองหวี บ้านที่มีอาหารดีๆเปิดขายในการท่าบางทองบ้านศาลา นะครับบ้านที่บรรยะนาบ้านห้วยน้ำขาวบ้านลุดดังพอสาวบ้านประตูใจใกล้ลิงบ้านปะปลูกขิงบ้านปะแงะบ้านดินปะเจ๊บ้านปะแดงบ้านที่มีของแปลกบ้านโรกจ้างบ้านที่มีน้ำบ่อก้างบ้านสันกองบ้านหน้ามาน้องบ้านร่องบงบ้านที่เปิดสปายถงบ้านปลาไม้สีเหลือง มีทั้งโป้น่ะทั้งโป้น่ะภูกำยาวน่ะ สำหรับสาธุชนท่านที่มากราบมาไหว้พระเจ้าตหลวงแต่บ่ได้มาครับในนามของครัวตาลอำเภอจุนและอำเภอภูกำยาวขอให้ท่านได้ นะครับมาแล้วเดินเลาะไปทางด้านขวามือเดินเลาะไปทางด้านขวามือของพระของท่านซึ่งเป็นประตูทางเข้าและจะเป็นทางที่สะดวกมากนะครับในช่วงโอกาสที่ท่านมาในช่วงนี้เพราะว่าทางในพระวิหารมณฑลพิธีเฮามีสมณศรัทธามูลศรัทธานะครับเปิดนั่งอยู่ในพระวิหารมณฑลพิธีสถานที่ที่ท่านจะเข้าไปเบื้องหน้าประตูใหญ่ประตูกลางอาจจะบัดสะดวกเต้าตีขวัญฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญและบอกแจ้งให้ทราบเพื่อท่านเลาะทางด้านขวามือของท่านนะครับไปเข้าประตูน้อยบนเลยเนอะง่ายง่ายสะดวกตัวนะครับขอบพระคุณ
กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูวิมลคันธยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอภูกามยาว หลวงพ่อพระครูอดุลสุนทรการเจ้าคณะอำเภอ
ถ้าเทพพนมโหมฟ้า
เจ้าคณะพระ
ถ้าพรหมสีนาไข่ขาน
การพระภิกษุสามเณรทุกรูป
ถ้ายุงรำแพงเบิกบาน
จากทั้งสองอำเภอทั้งอำเภอจุนและอำเภอภูกามยาว
โชคงวังหางกิ่งการในท่า
โดยความเคารพยิ่ง
เน็บดอกเอื้องเพิ
ขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติ
งจางลนละมางามาเหลือเทพเท
ท่านพุทธศาสนิกชน ที่เคารพทุกท่าน
ว
จากทั้งีสองอำเภอทั้งอำเภอจุนและอำเภอภูกามยาว
ขอบพระคุณเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมกำลังและแรงใจอยู่ที่
ซึ่งในวันนี้นะครับทุกท่านได้น้อมนำซึ่ง
น้ำจิตน้ำใจของท่านผู้ชม
คณะช่างฟ้อนนางรำประจำอำเภอแต่ละอำเภอต่างๆซึ่งได้ทำการฟ้อนทำการแสดงแต่ละชุด
กับอันนี้สองวัด รวมกันเป็นหนึ่งเดียวน้ำจิตน้ำใจน้ำใสสะอาด
ในส่วนของ ทั้งสองอำเภอ
นะครับคิดดีทำดี
ก่อนที่ ท่านได้ร้องถวายตานในวันนี้นะครับ ได้กล่าว จากทางผู้นำ ในนามตัวแทนของคณะศรัทธาทั้งสองอำเภอนะครับ ขอได้รับเกียรติจากพ่อหลวงธีระวงศ์ดี ผู้ใหญ่บ้านบ้านพระนครอำเภอจุน ผู้แทน คณะศรัทธาจากอำเภอจุนครับ คุณพ่อสุนันท์รักษาวงศ์ตัวแทนพี่น้องจากอำเภอภูกามยาว และมัคคทายกผู้กล่าวนำคำกล่าวถวายในวันนี้นะครับ พ่ออาจารย์ สังธนวงศ์ ตัวแทนพี่น้องคณะศรัทธาทั้งสองอำเภอซึ่งพี่น้องเดินทางมาจากอำเภอจุน ขออนุญาตนำเรียนนะครับในส่วนของลำดับพิธีการตามดังนี้ครับ เพื่อที่จะร้อง ประกาศพิธี บูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นพ่ออาจารย์มัคคทายกจะได้กล่าวนำในโอกาสบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลสติ และกล่าวสุภาครัวตาน กล่าวถวาย ครัวตานต้นครัวตานเครื่องไทยตาน หลังจากนั้น ผู้แทนทั้งสองอำเภอเข้าถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยทานและต้นครัวตาน แด่พระเดชพระคุณพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยา เจ้าอาวาสวัดศรีคงธรรมพระอารามหลวง หลังจากนั้นจะได้รับอนุโมทนาจากพระเดชพระคุณท่าน และพิธีการเจริญพระพุทธมนต์ ได้รับเกียรติจากผู้แทนทั้งสองอำเภอจุดธูปเทียนปากน้ำพระพุทธมนต์และประเคนปากน้ำพระพุทธมนต์แด่พระอาสงฆ์ พระสงฆ์ สวดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรปวัตนสูตรเพื่ออบรมสมโภชองค์พระพุทธปฏิมาพระเจ้าตนหลวงทรงเกียรติเมืองพะเยา เนื่องในประเพณีแปดเป็งไหว้สาพระเจ้าองค์พระเจ้าตนหลวงครบรอบ ห้าร้อยสามสิบเอ็ดปี ประจำวันนี้นะครับ หลังจากคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์จบลง พระนายกจะได้กล่าวถวายไทยธรรม เจ้าหน้าที่ของพระราชพิธีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาเตรียมปัจจัยเครื่องไทยทานเบื้องหน้าพระสงฆ์ที่นั่ง อยู่บนอาสน์ หลังจากนั้น พระเดชพระคุณพระราชปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยา เจ้าอาวาสวัดศรีคงธรรมพระอารามหลวง และ พระสงฆ์ ใน อารามนะครับ ณ พิธีในลำดับ ซึ่งก็จะได้เข้าถวาย
ครับ อ๋อแม่หอมสตางค์แหละเอาเอาที่เขาตกลงกันไปเนาะ
พระคุณ หลังจากนั้นก็จะเป็นการ
ปัจจัยที่แม่ทำบุญเนี่ยมันต้องเยินที่ผมนะเพื่อแม่เอาไปอธิษฐานแล้วใส่ในตู้บุญเอาชื่อไว้ที่นี่นะเอาชื่อไว้ที่นี่เดี๋ยวเสร็จจากการฟ้อนแล้ว
ถวายในส่วนของ ทาน แก่ทั้งสองอำเภอ เข้ามาถวาย จตุปัจจัย
จะออกอากาศอนุโมทนาเฮอเนอร์ครับ
ซึ่งจะได้รับความเมตตา
ทุกท่านทุกคนนะครับทำบุญได้ทำบุญดีครับที่นี่วันนี้เป็นวันออกสิบสามค่ำ
และ เจ้าอาวาสภิกษุ
ชัยปราบชมพูนี่สิบสามค่ำเป็นชัยปราบชมพู
สมเด็จพระ ผู้อำนวยการ สถานีต่างๆ มจรเขตพะเยา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดห้วยแสงขาวนะครับ
ท่านที่ทำบุญนะรายชื่อรายนามอยู่ที่ผมนี่ละก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่
จาก ศาล ไทยทาน
นะครับบัวบัจจับน้ำประคุมบุญก็ได้ถ้าไผ่อยากจะอิ่มต้องอิ่มใจก็ไปที่โรงทาน
เป็นการ เจ้าภาพ
อ่าโรงทานสำหรับกับข้าวอาหารการกินที่มีอยู่ด้านหลัง ด้านหลังพระวิหารออกนอก
โมทนา
บริเวณลานบุญควงแก้ว
ทั้ง
ติดกับวัดพะเยาเด้อพี่น้องเด้อ
หลังจากนั้นพระนายกก็จะได้กล่าวคำแผ่เมตตาสีมาแก้วทั้งสามกล่าวคำลาพระ เมื่อเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ในนามของอำเภอภูกามยาว
พระสงฆ์จะได้กล่าว แก่คณะสงฆ์
คณะช่างฟ้อน
พระ
ฟ้อนเล็บ
พระ
บ้านห้วยแก้วหลวง และ บ้านจำปาราม
คณะศรัทธาสำรับฉันเริ่มจากพระเดชพระคุณพระราชปริยัติ
ที่ท่านกำลังได้ดูได้ชมได้พอ
เจ้าคณะจังหวัดพะเยา
ได้หันอยู่ขณะนี้นะครับ
เจ้าอาวาสวัดศรีโกคามพระอารามหลวง โดยเข้าทางซ้ายมือและเวียนออกทางขวามือ
และก็เป็นการฟ้อนถวายปูจาสักการะแด่องค์พระเจ้าตนหลวงศักดิ์สิทธิ์
พร้อมคณะสงฆ์ คณะศรัทธา ทั้งสองอำเภอ
และก็ถวายเทวดาทั้งแปดทิศ
ได้ล้อมกันนั่ง หน้าพระวิหารหลวง
อันที่เปิดได้มาอนุโมทนาบุญ
เพื่อที่ จะได้บันทึกภาพ ถ่ายภาพ
เป็นต้นว่าบูรพาทิศตะวันออก
ในความ การแห่ ประจำวัน
อาคเนย์ทิศตะวันออกเฉียงใต้
ของวัด ทั้งสองอำเภอ
ทักษิณทิศใต้
ประกอบด้วยอำเภอจุน
หรดีทิศตะวันตกเฉียงใต้
และ อำเภอภูกามยาว พระสงฆ์จะได้รับพระครูสอง
ปัจฉิมทิศตะวันตก หกพายัพทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
หน้าที่รับแขก
และเขตอุด
เพื่อที่จะได้ฮื้อทาน
ร ทิศ
ผู้ที่ตามรับ
อีสาน
สังฆทานนะครับนั้น
ที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติ
รับ พระสงฆ์สามเณร
เจ้าคณะจังหวัดพะเยา
ฉันภัตตาหารที่
เจ้าอาวาสวัดพระเจ้าตนหลวงท่านได้นั่ง
สำหรับการหอฉันนั้นอยู่บริเวณด้านหลัง
ชม นั่งพอ
ด้าน
นั่งถือกำลังใจครัวตานและจางฟ้อน
กุฏิของหลวงปู่ พระครูผู้อาจารย์
สองอำเภอ
นะครับ จะถวายภัตตาหารด้านใน
ในวันนี้นะครับ
ตรงนั้น เป็นที่สำหรับ ภัตตาหาร นะครับสำหรับพระเถระผู้ใหญ่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ
เดี๋ยวขอฝากบอก
ได้รับฉันภัตตาหาร
กับเดี๋ยวถ้าเสร็จพิธีในพระวิหาร
ใน หอฉัน
ทั้งสองอำเภอ
นะครับ
เขาจะมีการถ่ายรูปบันทึกภาพ
รับ
รูปภาพร่วมกันแต่แยกเป็นอำเภอนะอำเภอจุนปออำเภอจุน
นะครับพระสงฆ์สามเณร ครับพระสงฆ์ ได้กล่าว
อำเภอภูกำยาวปอกำยาวอำเภอภูกำยาว
คาถา สำหรับ พระพุทธรูป
ขอบคุณเสียงปรบมือกำลังแรง
บ้านอำเภอจุนและภู